ป่วยติดอัตตา น่ากลัวกว่าป่วยติดเตียง ปุถุชน คนขาดแคลนสติ พร่องปัญญา เวลาเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย จนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง เมื่อพร่องปัญญา อวิชชาก็จะปรุงแต่งอัตตาตัวตนขึ้นมา เมื่อมีอัตตาก็จะโศกา คร่ำครวญ พร่ำเพ้อ ตัดพ้อโชควาสนา ว่าทำไมหนอตัวข้า ตัวฉัน ตัวกู จึงเป็นคนโชคร้ายเช่นนี้ อาการอย่างนี้นี่แหละที่เรียกว่า ป่วยติดอัตตา ป่วยติดอัตตามันทารุณ บีบคั้นใจให้ทนทุกข์ทรมาน การทนทุกข์ทรมาน มาจากอุปาทานการยึดติดในรูปกาย อริยบุคคลผู้มี ยถาภูตญาณ รู้ถูกต้องตามเป็นจริง แม้ผู้เป็นอริยะบางคน จะเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนเหยียดยาว เพื่อรับการรักษาอยู่บนเตียง เป็นเวลายาวนานหลายขวบปี แต่แววตาเขายังแจ่มใส ไม่บ่นเพ้อ โรคร้ายจะสุมรุมอย่างไร ใจยังสงบเย็น นั่นเป็นเพราะ มองเห็นว่า กายติดเตียงเป็นเรื่องของธาตุขันธ์ ที่สำคัญ อย่าติดอัตตา ไม่หลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกายใจ ว่าเป็นอัตตาตัวตน ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ทยาลุ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด